ชุมทางฮอตโชว์
คุยกับน้องป่านปานชีวาซึ่งเป็นศิลปินผมเรียกว่าศิลปินอิสระดีกว่าเพราะว่าผมเห็นการเติบโตของน้องมาตั้งแต่ตอนเด็กๆจนกระทั่งปัจจุบันเนี้ยมาตั้งคณะลิเกแล้วก็เป็นคณะลิเกเด็กไม่เกินสิบแปดปีซึ่งงานค่อนข้างเยอะละตอนนี้ งานงานเข้าใช่ไหม
ค่ะ ใช่ค่ะก็มีเรื่อยๆค่ะ
แล้วก็เรื่องราวที่เขาเล่นเนี่ยสงสัยว่าเอ๊ะต้องมีแต่ตัวเด็กหมดเลยอะแล้วโครงเรื่องมันเป็นไงใครเล่นเป็นพ่อใครเล่นเป็นแม่เขาเขาวางตัวยังไงอะไรยังไง อ่า
อ่าด้วยความที่เป็นลิเกเด็กค่ะซึ่งจริงๆเนื้อเรื่องแต่ละเรื่องที่ลิเกเขานิยมเล่นกันก็เนื้อมันค่อนข้างไปทางแบบผู้ใหญ่ทั้งนั้นเลยอาจจะมีการแต่งงานมี
มีฉากตบตีถ้าเป็นลิเกทั่วไปนะมีฉากตบตีลบลาฆ่าฟันชิงรักหักสวาท
เรา ใช่ค่ะ อ่า ใช่
ฆ่าเมียฆ่าลูกฆ่าเพื่อนอะไรอย่างเงี้ย
อืม ค่ะ
แล้วของเรามีไหม
มีค่ะแต่ว่าด้วยความที่เป็นลิเกเด็กเราก็เลยใช้การผสมผสานแทนค่ะก็จะมีลิเกผู้ใหญ่ที่นับถือกันมาตั้งแบบตั้งแต่สมัยที่คุณยายทำลิเกแต่ว่าไม่ใช่ลิเกของหนูค่ะลิเกคุณแม่ค่ะใช่ค่ะก็
อืม
นับถือกันมาก็เลยให้มาช่วยเป็นพ่อเป็นแม่ในเรื่องของเราเพราะว่าถ้าเกิดจะ ให้เด็กเล่นบางทีมันอาจจะไม่เหมาะสมค่ะใช่แล้วก็มีการดัดแปลงเนื้อเรื่องให้ให้เข้ากับยุคสมัยแล้วก็ให้เข้ากับวัยของเด็กๆในคณะค่ะ
อื ม อืมคือพูดง่ายๆว่าเรื่องเขาเนี่ยจะต้องไม่ทำให้ภาพลักษณ์ของลิเกเด็กเนี่ยมันเสีย
ค่ะใช่
เพราะงั้นเรื่องรักใคร่อาจจะมีแสดงตัวเป็นพ่อแสดงตัวเป็นแม่แต่ว่าจริงๆก็เป็นเด็กอายุไม่เกินสิบแปดปี
ใช่ ใช่
มันรวมคณะกันเพราะฉะนั้นวิธีการนำเสนอเท่าที่ฟังจากน้องป่านหมายถึงว่าเขาก็ลดทอนส่วนที่มันดูแบบด่ากันแรงๆอะไรก็จะไม่มี
ค่ะ
คำทะลึ่งสองแง่สามง่ามนี่เขาก็คงจะไม่ใช้
ใช่ค่ะแต่อาจจะเป็นแบบทางลิเกที่คุณครูลิเกที่สอนอาจจะดัดแปลงให้มีความน่ารักน่ารักค่ะ
ใครเขียนกลอนลิเกให้อ่ะมันลิเกมันสำคัญที่กลอนนะกลอนลิเกเนี่ยใครเขียน
ค่ะ เป็นคุณครูลิเกที่มาสอนให้กับคณะหนูค่ะแล้วก็คุณแม่ของหนูก็แต่งให้ค่ะบางช่วงบางตอนใช่ค่ะ
เขียนเอง เขียนกลอนเองด้วย
ค่ะ
แล้วแล้วแล้วใครฝึกซ้อมทำดนตรีเพราะว่าปกติแล้วคณะลิเกบางคณะไม่เหมือนกัน
ใช่ค่ะ
บางคณะก็คือผสมการร้องเพลงบางคณะร้องเพลงก่อนเดี๋ยวค่อยเข้าเรื่อง
ใช่ อ่า
บางคณะเล่นเรื่องไปก่อนแล้วไปร้องตอนท้ายอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ค่ะ
ของหนูเป็นแบบไหนอะ
ของหนูก็คือจะมีสามแบบค่ะแล้วแต่จะจ้าง <laughs> ก็คือจะมีแบบลิเกเลยก็คือออกแขกแล้วก็เข้าเรื่องเข้าลิเกเลยแล้วก็จะมีเป็นคอนเสิร์ตลิเกคอนเสิร์ตค่ะก็จะมีร้องเพลงก่อนค่ะอ่าหนูร้องเพลงพี่ๆในทีมงานออกมาร้องเพลงเป็นคอนเสิร์ตเต็มวงมีแดนเซอร์ค่ะแล้วก็ถึงจะเข้าลิเกค่ะแล้วก็แบบที่สามนี่คือเป็นเหมือน เป็นเป็นคอนเสิร์ตอย่างเดียวค่ะ แล้วก็เหมือนว่าอีกอย่างหนึ่งก็คือ อันนี้จะนิยมเลยก็คือเขาจะเหมือนให้เล่นเป็นเหมือนส่งเสริมเยาวชนค่ะ เป็นให้เยาวชนเด็กๆเนี่ยได้ดูกันว่าลิเกเป็นยังไงค่ะ ก็คือจะตัดทอนเนื้อเรื่องออกให้เหลือแค่หนึ่งชั่วโมงสองชั่วโมงค่ะ
แสดงว่าถ้าเป็นลิเกจริงๆเลยอ่ะใช้เวลาเท่าไหร่ลิเกของหนูว่ารับแสดงทีชั่วโมงกี่ชั่วโมง
สามชั่วโมงขึ้นค่ะ
สามชั่วโมงขึ้นถ้าเป็นลิเกคอนเสิร์ตอะมีคอนเสิร์ตก่อนแล้วเข้าเรื่องลิเกทีหลังกี่ชั่วโมง
ไม่เกินไม่เกินสามชั่วโมงเพราะว่าเราก็กินเวลากับคอนเสิร์ตที่แบบจะมีเพลงหลายๆเพลงเข้ามาเยอะแล้วก็อาจจะต้องตัดทอนเนื้อเรื่องค่ะใช่
แล้วก็อีกแบบหนึ่งก็คือร้องบวกเล่นลิเกนิดหน่อยให้ย่อเหลือชั่วโมงเดียว
ค่ะ
ใช่ไหมมีสามแบบแบบนี้
ใช่ ค่ะ
คณะลิเกของน้องป่านปานชีวาเนี่ยมีเวทีเองอะไรเองไหมหมายถึงว่าสมมติเราบอกจ้างน้องป่านไปเงี้ยน้องป่านมีทั้งเวทีแสงสีเสียงไปวางแล้วแสดงเลยหรือเปล่าหรือต้องเตรียมไว้ให้
จริงๆหนูไม่ได้มีเวทีเป็นของตัวเองค่ะถ้าทางเจ้าภาพเตรียมไว้ให้ก็อันนี้ก็อีกแบบนึงแต่ถ้าเกิดเจ้าภาพอยากให้เป็นเซตของเราไปหนูก็ต้องจ้างเขาอีกทีนึงค่ะเป็น
ก็จะมีทีมงาน
ใช่ค่ะ
ดูแลในเรื่องเวทีแสงเสียงต่างหาก
ค่ะ
แต่สามารถรับได้หมดนะครับเจ้าภาพสามารถที่จะสมมติที่โล่งๆอยู่เนี่ยผมเกิดอยากอยากจัดเลี้ยงฉลองครบรอบอายุ
ใช่ค่ะ
ยี่สิบ ปีของผมเนี่ยนะฮะผมก็จ้าง จ้างวงน้องป่านมาตั้งพื้นที่โล่งๆเงี้ยนะเขาจะมีอุปกรณ์มาตั้งเสร็จสรรพเลยก็ได้
ค่ะ
หรือว่าผมจะจ้างเวทีมาก็ได้นะ
ใช่
เออพูดถึงว่าอย่างเงี้ยเขาก็ เคยเห็นลุงแกะวัฒนานันท์มารายการชุมทางดาวทองไหมเห็นไหม
เคยค่ะเคยค่ะ
อยากออกแบบนั้นไหมอยากออกแบบนั้นไหมเป็นเรื่องเอาไหวเปล่า
ไหวค่ะ
ไหวเปล่าอย่างนั้นเนี่ย
ค่ะ
คือต้องบอกว่าเราในวันพฤหัสเนี่ยนะทุกวันพฤหัสเลยเนี่ยรายการผมหนึ่งชั่วโมงเนี่ยจะเป็นโชว์โชว์เพื่อเป็นตัวอย่างหลังจากเราโควิดมาสามปีบางทีนึกไม่ออกคณะไหนยังอยู่ไม่อยู่นึกไม่ออกว่าเขาโชว์กันยังไงเราก็จะเปิดเวทีให้โชว์หนึ่งชั่วโมงเต็มเพื่อให้ท่านได้ ชื่นชมแล้วก็ส่งสื่อสารความสุขให้ท่านผู้ชมได้ชมกันแบบเต็มอิ่มในวันพฤหัสบดีเวลาเที่ยงสี่สิบห้าทางช่องเจ็ด เอช ดี ของเราเนี่ยนะฮะ แน่นอนมาถึงวันนี้ที่น้องป่านเนี่ยไปตั้งคณะลิเกเนี่ยแล้วแบ่งตัวละครเป็นพ่อแม่ลูกผูกเรื่องขึ้นมาใหม่เกิดใครอยากได้น้องป่านปานชีวากับคณะเนี่ยไปดูซึ่ง ลิเกเนี่ยบางคนอาจจะมองมันผู้ใหญ่ไปแต่ผมอยากจะบอกว่า ถ้าท่าน เคยชมและชมสดๆท่านจะลืมไม่ลงและจะอยากชมอีกนั่นคือเสน่ห์ของคำว่าลิเกเพราะมันสนุกเล่นสิบทีก็ไม่เหมือนกันใช่ไหมเล่นกี่ทีก็ไม่เหมือนใช่ไหม
ใช่ ค่ะ
เออความสนุกมันไม่เหมือนกันน้องป่านขา
ค่ะ
สักเพลงหนึ่ง
งั้นเพลงต่อไปก็ขอเป็นเพลงตำนานเพชรเมืองสุพรรณค่ะ
ทำไมเลือกเพลงนี้
เป็นเพลงที่หนูชอบเนื้อหาค่ะตามชื่อเพลงเลยก็คือตำนานเพชรเมืองสุพรรณเพลงนี้อาจารย์วิไลพนมเมตตาแต่งให้หนูค่ะก็คือเนื้อเรื่องก็เกี่ยวกับศิลปินของจังหวัดสุพรรณบุรีทั้งหมดเลยค่ะแต่ว่าเป็นศิลปินที่ท่านเสียชีวิตไปแล้วค่ะก็คือตำนานที่ท่านกลายเป็นตำนานไปแล้วค่ะหนูก็เลยอยากได้เพลงนี้มาเผยแพร่ให้ทุกคนที่ยังไม่ได้รับฟังได้ฟังกันค่ะ
สุพรรณบุรี เมืองยุทธหัตถี วรรณคดีขึ้นชื่อ เรื่องลือพระเครื่อง สูงล้ำประวัติศาสตร์เกษตรรุ่งเรือง แหล่งปราดเปรื่องศิลปิน ภาษา ถิ่น ชวน ฟัง หรือจะสิ้นคนดี สี สุพรรณหรือจะสิ้นถิ่นตำนานแห่งมนต์ขลัง หรือจะสิ้นถิ่นนักปราชญ์เมืองคนดัง หรือจะสิ้นขุมพลัง ลูกทุ่งไทยสุรพลสมบัติเจริญราชาเพลงถูกนักเลงใจร้อน ลอบทำร้ายเมืองมนสมบัติเจริญผู้น้องชายมาป่วยตายหล ลับดับตามกัน ข่าวสังทองสีใส ที่วายชน ขับรถยนต์ชนเสาไฟ ให้ไว้วัน ราชินีพุ่มพวง ดวงจันทร์สิ้นชีวันด้วยภูมิแพ้ มหันตภัยไม่น่าเชื่อก็ต้องเชื่อเมื่อข่าวสารว่าสายันสัญญา ผู้ยิ่งใหญ่ เป็นมะเร็งที่ตับ ดับอีกรายขุนพลเพลงลูกทุ่งไทยต้องวายปราณเมื่อเทวาฟ้าดินสิ้นเมตตา เมื่อเทวาฟ้าดิน สิ้นเมตตา มะเร็ง ลำไส้มา ลาสังหารต้องสูญเสียพ่อครูการแก้วสุพรรณศิลปินถิ่นตำนานชั้นครูบา ทั้งพรชัยสร้อยเพชร ดำแดนสุพรรณลาลับไปสวงสวรรค์ สู่ชั้นฟ้า ท่านหมดทุกข์สุขทวินถิ่นเท วาเป็นดวงดาวประดับฟ้า ชั่วนิจนิรันดร์ จู่จู่ฟ้าก็พา มาอีกครั้ง จู่จู่ฟ้าก็พา มาอีกครั้งวันที่เก้ามกราหกสิบห้านั้น ต้องสูญเสียสอนเพชร สอนสุพรรณคนวงการลูกทุ่งเราเศร้าเสียใจ แค่สี่วันห่างกัน ยังเศร้ามองเมื่อสิบสองมกราน่าใจหายพ่อไวยพจน์เพชรสุพรรณ ก็จากไป ศิลปินแห่งชาติไทยวายชีวี สิ้นช้างเผือกเชือกสุดท้ายฝ่ายศิลปินบนแผ่นดินถิ่นนักปราชญ์แหล่งราชสีห์ฝากชื่อไว้ในแผ่นดิน สุพรรณบุรี ฝากอินทรีไว้ชั่วกาลนา ละนานา ทาน
ชุมทางฮอตโชว์